จับตาจีน สหรัฐ ซ้อมรบคู่ขนาน อาจทำฟันด์โฟลว์ไหลเข้าหุ้นหยุดชะงัก สหรัฐได้เลื่อนมาซ้อมรบเวลาเดียวกับจีน ซึ่งเกิดหลังจากที่แนนซี เพโลซี ผู้แทนสหรัฐเดินทางไปเยือนไต้หวัน ทำให้จีนไม่พอใจอย่างมาก และตอบโต้ได้มีการประกาศซ้อมรบต่อไปอีก ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนที่เกิดขึ้นล่าสุด จากกรณีที่แนนซี เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ตัดสินใจเดินทางมาเยือนไต้หวันเมื่อต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมา การเดินทางในครั้งนี้ส่งผลให้รัฐบาลจีนไม่พอใจอย่างมาก พร้อมกับตอบโต้ในเชิงจิตวิทยา ด้วยการประกาศซ้อมรบบริเวณโดยรอบของเกาะไต้หวัน สร้างแรงกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนในกลุ่มประเทศเอเชียเหนือ โดยเฉพาะไต้หวัน จีน และฮ่องกง คุณณัฐพล คำถาเครือ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ หยวนต้าประเทศไทย บอกว่านี่เป็นสถานการณ์ซ้อมรบกันเชิงจิตวิทยา จะส่งผลให้นำไปสู่การหยุดชะงักชั่วคราวของฟันด์โฟลว์ที่ไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น ส่วนมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุน ด้านวิเคราะห์การลงทุน บอกว่าการซ้อมรบคู่ขนานเป็นภาพต่อการลงทุนในเอเชียเหนือ แต่ว่าก็น่าจะเป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ยืดเยื้อก็อาจจะส่งผลกระทบต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเอเชียเหนือ และมีความเสี่ยงต่อการค้าโลก ตัดภาพมาที่ตลาดหุ้นไทยอาจจะไม่ได้ผลกระทบมากนัก เว้นแต่จะมีความตึงเครียดมากขึ้น คุณวิน พรหมแพทย์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานลูกค้าไฮเน็ตเวิร์ธของธนาคารกรุงศรีอยุธยา ถ้าดูจากฟันด์โฟลว์ที่ผ่านมา เหมือนว่านักลงทุนโดยเฉพาะต่างชาติไม่ได้กังวลต่อความเสี่ยงด้านยุทธศาสตร์มากนัก ยังเห็นการเงินทุนไหลเวียนเข้าสู่ตลาดหุ้นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทย อยู่ตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงปัจจุบัน ส่วนตลาดครึ่งปีหลังก็น่าจะค่อนข้างขยับขึ้นมาได้ ส่วนความเสี่ยงเรื่องของภูมิศาสตร์คาดเดายาก คุณณัฐ มหันธนา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์ บลจ.กรุงเทพ บอกว่าปัจจัยสำคัญต้องดูในเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังไม่จบ บรรทัดฐานรอบนี้อาจจะลงทุนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะต้องปรับขาลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมา หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้เป็นตลาดหุ้นที่ลิงโลดเกินไปหน่อย ความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์กำลังเขย่าห่วงโซ่การผลิต คุณวชิรวัฒน์ บานชื่น นักเศรษฐศาสตร์อาวุโส เอส ซี บี บอกชัดเจนว่าการค้าการลงทุนลดลงบรรยากาศการลงทุนก็เงียบเหงาลงไปด้วย ในมิติของการเคลื่อนย้ายแรงงานก็น้อยลงไปด้วย รวมถึงต้นทุนการผลิตก็อาจจะสูงขึ้นด้วย มีทั้งหันมาพึ่งพาในประเทศมากขึ้น พึ่งพาภูมิภาคเดียวกัน และก็พึ่งพาเพื่อนบ้านอย่างรัสเซียกับจีน ซึ่งเราต้องเผชิญกับปัจจัยเหล่านี้ไปอีกสักระยะ ประเทศไทยก็ต้องกระจายแหล่งนำเข้าวัตถุดิบ รวมถึงต้องสร้างสัมพันธ์สองฝั่งด้วย ชี้ธุรกิจขนาดเล็กในสหรัฐ เผชิญวิกฤตขาดแคลนแรงงาน คว้ากิจการฟื้นฟู ธุรกิจขนาดเล็กหลายแห่งต้องปิดกิจการลงไปเพราะขาดแคลนแรงงาน เพราะพนักงานบางส่วนไม่กลับเข้ามาในตลาดแรงงานแล้ว ธุรกิจขนาดเล็กก็ไม่สามารถเสนอค่าจ้างที่สูงเท่าบริษัทใหญ่เพื่อให้คนงานกลับเข้ามาทำงานได้ ทำงานให้ฝั่งซัพพลายไม่สอดคล้องกับฝั่งดีมานด์ ทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าเงินเฟ้อที่เหมือนจะแผ่วลงไปจะกลายเป็นไม่แผ่วเพราะค่าจ้างที่เร่งตัวสูงขึ้น ซึ่งอาจทำให้นโยบายของธนาคารกลางสหรัฐในระยะต่อไปไม่ง่าย เพราะถ้าเงินเฟ้อกลับมาเร่งตัวขึ้น อาจจะต้องใช้นโยบายที่ตึงตัวมากขึ้น ก็ส่งผลให้ภาคเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หุ้นตลาดเกิดใหม่ส่อแววชะลอตัวหลังจากปรับตัวขึ้นจากความคาดหวังมากเกินไป ผู้จัดการกองทุนคาดว่าตลาดเกิดใหม่หรือ Emerging Market อี เอ็ม เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวตามตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวลงอย่างมาก เนื่องจากตลาด อี เอ็ม ปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยอานิสงส์การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐ โดยตลาดหุ้นจีนถูกมองในแง่ร้าย เนื่องจากความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งกำลังทำให้การเติบโตในอนาคตเป็นไปอย่างติดขัด ขณะที่ตลาดหุ้นเกิดใหม่อื่นๆ ถูกมองในเชิงบวกมากกว่า ณ ปัจจุบัน ตลาดเกิดใหม่อาจจะได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ซึ่งทำให้ตลาดหุ้นจีนและตลาดเกิดใหม่เคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ตลาดเกิดใหม่ที่เหลือก็อาจเกิดปัจจัยความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น โดยค่าเงินดอลลาร์ที่เริ่มแข็งค่าอีกครั้ง ทำให้เงินทุนต่างชาติไหลเข้าประเทศกำลังพัฒนาในอัตราที่ช้าลง นอกจากนี้ สภาวะการเงินทั่วโลกก็กำลังตึงเครียด เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อ